วันนี้ Honda Days นะครับ เอาใจสายคนรัก Honda นะฮะ มีให้เลือกครบเกือบจะทุกรุ่นแล้วนะครับ รวมอยู่ในที่โชว์รูมรถยนต์มือสองที่เดียวที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ใครถูกใจคันไหน อยากจับจองอยากเป็นเจ้าของคันไหน จิ้มเลือกได้เลยนะครับ รถพร้อมส่งมอบ พร้อมใช้งานทุกคันและไม่มีการชนซ่อมตัดต่อตัวถังมาแม้แต่คันเดียวแน่นอนครับ คราวนี้สำหรับในเดือนแห่งความรักมาพร้อมกับในวัน Honda Days พอดีนะฮะ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีเครดิต หรือจูงมือกันมากู้ร่วมนะครับ สลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือน บัตรพนักงาน บัตรข้าราชการ แลกเป็นบัตรเติมน้ำมัน เก้าพัน บาท และส่วนรถอื่นๆอีกมากมาย ไม่ใช่เพียงแค่เท่านี้นะฮะ จองเพียงแค่ร้อยเดียวจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะนั้นเราจะเริ่มจากตัว ซี ซี ใหญ่ ไล่ระดับลงมาจนถึง Eco Car เริ่มกันด้วยคันแรกครับ คันนี้เป็น Civic ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า คุณลูกค้าครับ body ใหญ่ ทรงสวย fitment ดี ตัวทงตัวถังทุกอย่างคือสวยกริบเลยนะฮะ E นี่ก็คือจะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้ว Daytime Running Light มีติดตั้งมาให้ครบ ตัวดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ตูดด้านท้ายเนี่ยอบอวบใหญ่ๆเลยนะฮะสำหรับอย่างรถใช้งานคันแรกบางคนอาจจะบอกว่าผมไม่ชอบอีโก้คาร์อยากได้แบบที่มานั่งโดยสารสะดวกสบายด้วยในระดับหนึ่ง แต่เป็นราคาที่ต้องจับต้องได้ง่าย ก็คือจะเป็น Civic เอฟ ซี ตัวนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะฮะ สองพันสิบเก้า ถามว่าใหม่ไหม มันไม่ได้ใหม่ไหมครับ มันใหม่มาก ไม่ต่ำอยู่แล้ว ตัวรถพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นรถที่อาใช้งานทั่วไป นะฮะ ในตัวเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดี เพราะนั้นเนี่ยมันจะดูแลรักษาในเรื่องของ การใช้งานตามระยะเนี่ยสบายๆเลยครับ ตรงนี้สำหรับคันแรกขอขายในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูคลิปอ่านมาจูงมือกันมากู้ร่วมคันนี้จองร้อยเดียวนะครับหนึ่งร้อยบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศเอกสารครบอนุมัติภายใน หนึ่ง วันทำการเท่านั้น แต่ถ้าเกิดอย่างคันนี้ไม่ถูกใจฮะ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็น Honda Days นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน Honda Jazz นะฮะ จี เค หนึ่งจุดห้า นะครับ โฉม จี เค นะ ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้แต่งมาแบบจัดเต็มนะครับ ถ้าเกิดเราเรียกทรงแต่งแบบนี้จะเรียกว่าทรงญี่ปุ่นนะ เจแปน ก็คือจะเป็นทรงสปูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดเตี้ยใส่ล้อ ยางอันก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น กล้องมองหลัง paddle shift roll bar นะฮะเลดไดสี สวยๆเลยนะฮะแล้วก็ท่อเป็นของ เอ แซด ซี นะครับช่วงล่างเนี่ยโช้คหน้าหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวโช้คแต่งปรับได้ สามสิบ ระดับนะฮะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มีการดูรายละเอียดมาแล้วในส่วนหนึ่งว่ามันไม่ใช่เป็นตัวโช้คเดิมแต่ว่ามันเป็นตัวโช้คแต่งออโต้เครื่อง หนึ่งจุดห้า โคตรแรงเสียงอย่างเพราะนะครับถ้าเกิดใครหา จี เค สีขาวตัวท็อปแบบนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแจ๊สเท่านั้นเคยขายมาลูกค้าเป็นจำนวนมากอยากจะได้แบบที่มันมี paddle shift ติดมาในกับตัวรถอย่างคันนี้ด้วยตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ขอขายในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับจองร้อยเดียวส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับในเดือนแห่งความรักเดือนนี้ฮะเราอยากจะให้คู่ครองหรือว่าคนที่เรารัก นะครับได้เดินทางกันแบบสบายๆการคมนาคมที่ดีขึ้นในชีวิตเพราะนั้นคือมันจบเลยและ Honda เนี่ยเป็นรถที่ใช้ได้ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ไม่มีเก่าไม่มีตกยุคไม่มีค่ำคือซื้อได้ตลอดทั้งปีและใช้ได้ตลอดระยะยาวนะฮะคราวนี้ครับ เอาแบบตัวสามัญประจำบ้านเลยนะฮะสามัญประจำบ้านต้องคันนี้เลย City หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ V พัทนะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะในรหัส แอล สิบห้า ก็คืออย่างแจ๊สกับตัว City เนี่ยจะเป็นตัว แอล สิบห้า เหมือนกันออโต้ ซี วี ที เหมือนกันนะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างหลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของทรงรถและลักษณะของตัวรถเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแจ๊สเนี่ยคือแฮชแบ็กห้าประตูแต่ถ้าเกิดอย่าง City เนี่ยคือซีดานสี่ประตูสามัญประจำบ้านครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดอายุมากอายุน้อยใช้ได้หมดไม่เกินสี่สิบนะฮะบางคนอาจจะ มีลูกนะฮะบุตรชายบุตรสาวอยากจะให้เขามีรถไว้เดินทางไปทำงานสักคันหนึ่งนะครับหรือว่าอยากจะออกรถเก๋งใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งในต้องการความอเนกประสงค์กับตัวรถอย่างสูงมากตัวนี้ V พัดกล้องมองหลังมีแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยมัลตินะฮะล้อแม็กอลลอยเดิมๆยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นราคาขายขอขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอ นะฮะภายในสวยบอดี้ทุกอย่างก็คือจะเป็นเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เพราะนั้นของตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยบาทแลกกับตัวรถในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้ว อีกอย่างหนึ่งรถพร้อมใช้งานทันที และถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่มีเครดิตง่ายๆครับฟรีดาวใช้เงินออกรถศูนย์บาทจบเลย แต่ถ้าเกิดจบด้วยใน Honda Day คลิปนี้ก็ต้องเป็นคันนี้เลยฮะ Brio หนึ่งจุดสอง Hermes นะครับ เป็นตัว V ท็อปสุดเกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบแปด สีขาวเดิมๆฮะ ผู้หญิงบอกเลยว่า I love you ผู้ชายบอกเลยว่า I like you โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ Brio เนี่ย ตัวนี้จะเป็นซีดานสี่ประตู รถจะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะฮะ ถ้าเกิดถามว่าผ่อนเท่าไหร่ เอาไป หกพัน ตลอดสัญญา รายได้ หมื่นสองพัน หรือไม่เกิน หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม เอาเอกสารมา เอาสลิปมา เอาใบรับรองเงินเดือนมา เอาบัตรข้าราชการมา ออกได้ทันที หกพัน ตลอดสัญญาผ่อนสบายๆ ใช้งานได้ในระยะยาว มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะฮะ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ เป็นรถสามัญประจำบ้านนะฮะที่เราใช้กันได้นะครับในทุกหลากหลาย และก็ในเรื่องตัวการใช้งานค่อนข้างจะครบครัน คือถ้าเกิดอย่างจุดในลักษณะเนี่ยที่เราสามารถแนะนำแล้วก็สื่อสารให้กับลูกค้าได้ทราบเลยก็คือ สมมุติว่าอย่างเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ มีบุตรสาวมีบุตรชายอย่างที่ได้มีการดำเรียนให้ทราบไปเมื่อตะกี้นี้ เราอยากจะหารถไว้ให้เขาผ่อนสบายๆสักคันหนึ่ง หกพัน ต่อสัญญา เจ็ดพัน ต่อสัญญา แปดพัน ต่อสัญญา แต่เราได้รถที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ทั้ง สี่ คันนี้นะฮะในตระกูลของตัว H ใครที่สนใจนะฮะเมื่อกี้ H เล็กไปงั้นเอา H ใหญ่แบบนี้ <laughs> นี่ H ใหญ่ไปเลยนะครับ สี่ คันที่จอดอยู่ตรงนี้ด้านหลังอันนะครับ ทุกคันจองร้อยเดียว คุณลูกค้าฮะต้อนรับวาเลนไทน์นะครับ เดือนแห่งความรักไม่จำเป็นต้องเป็นคู่สามีภรรยาหรือว่าเป็นคนรักกันนะครับ คนที่เรารักนี่ก็คือโดยรวมเลย คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาญาติเครือสนิทมิตรสหาย จูงมือกันมากู้ร่วมก็รับส่วนลดโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็สลิปเงินเดือนเอามาแลกเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน บาทนะฮะ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับซื้อแพ็กเกจรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้อีก หนึ่ง ปี ทุกคันสามารถทดลอง test drive ฟรี ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าเกิด สี่ คันนี้ คันไหนที่ถูกใจ คันไหนที่คลิกอยู่ตอนนี้ และสนใจอยากที่จะจองโทรหาเดี๋ยวนี้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ